เคล็ดลับของฮวงจุ้ยกับผมธนากร ตันอาวัชนการครับบ้านต้องมีความสุขครับสิ่งที่อำนวยประโยชน์รอบๆบ้านเราต้องพูดให้ชัดเจนคือรั้วบ้านครับ เคยสังเกตไหมครับว่าบ้านที่มีปัญหาถึงขนาดต้องออกมาทุบรถที่ขวางหน้าบ้านซึ่งเป็นข่าวมากมายคุณก็คงรู้แล้วแล้วก็มองลึกเข้าไปในบ้านของเขาและบ้านคนที่มีสภาพรั้วบ้านกั้นเหมือนกำแพงทึบเหมือนคุกขังตัวเอง อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่ มีลูกๆอยู่ไม่ว่าลูกสาวลูกชายถ้าบ้านของท่านมีกำแพงล้อมรอบขนาดนี้แสดงว่าคนในไม่อยากออกคนนอกก็ไม่อยากเข้าคนในบ้านนั้นไม่อยากคบค้าสมาคมกับผู้อื่นมีลูกก็ไม่ก็อยากจะแต่งงานออกไป สุมกันอยู่ในบ้านนั้นแหละนี่คือฮวงจุ้ยที่ผิดพลาดฉะนั้นการทำรั้วบ้านทั้งซ้ายและขวาอย่าให้สูงต่ำไม่เท่ากัน ด้านหลังสูงหน่อยไม่เป็นไรแต่ด้านหน้าคุณยืนอยู่หน้าประตูบ้าน ขอให้มองแล้วทะลุออกไปจนเห็นถนนและเห็นคนเดินอยู่หน้าบ้านจะทำให้ชีวิตคนในบ้านนั้น มองการไกลและอยู่บ้านอย่างมีความสุขคนที่มาหาคบค้าสมาคมแล้ว มีความสุขไปด้วย นี่คือเคล็ดลับของฮวงจุ้ยครับ